ทำประกันชีวิตใครบอกอะ ทำประกันเนี่ยภาษาพูด ภาษาราชการเขาเรียกซื้อประกันการซื้อประกันชีวิตซื้อประกันสุขภาพฮารอมุนบาป ทำไมอ่ะเพราะซื้อสิ่งที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไร สมมุติเราซื้อประกันสุขภาพปีนี้ไม่ป่วยเลยโหเสียดายตังค์ไหม บังซอแล้ว โอ้โหเฮ้ยเอายังไงดีวะไปหาหมอสักหน่อยเว้ยไปตรวจสุขภาพยังดีได้คุ้มคุ้มคุ้ม การซื้อขายต้องมีสิ่งของซื้อปลาในบ่อทั้งทั้งที่มีปลาแต่เราไม่เห็นตัวปลา ปลาปลาบ่อนี้เหมาเลย หมื่นหนึ่งไอ้คนทำ เลี้ยงปลาเอาเว้ยหมื่นหนึ่งก็หมื่นหนึ่งเว้ยดีก็ไม่รู้เลยเขาจับปลาขึ้นมาได้ปลาสามตันสามหมื่น เมียว่าผัวว่าไงบังเอ้ย มีหัวไว้วางบนบ่าเอง เห็นไหม ก็โดนว่าอีก นี่ไงการซื้อของที่มองไม่เห็นเขาเรียกว่าไบอุลกอรอตไบอุลกอรอตไม่ถูกต้อง เห็นไหมทั้งทั้งที่คนขายก็พอใจคนซื้อก็พอใจแต่ไปซื้อปลาในบ่อเพราะมองไม่เห็น อิสลามห้ามและนี่ซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพรู้เลยจะป่วยวันไหน มันเป็นการหลอกลวงเป็นการเอาเปรียบกันไอ้คนที่บริษัทประกันก็เอาแล้ววะ ยังไงก็เอาก่อน เออไปเถอะ ไอ้ทางนี้ก็บอกเอาละมึงกูป่วยเมื่อไหร่มึงเสร็จกูแน่ กูทำท่าจะป่วยแล้วกูทำท่าจะป่วย ก็ก็จะจะเล่นเขาไอ้บริษัทประกันก็บอกเออไอ้มันเถอะมันทำหลายคนถึงมันจะได้ไปเราก็ได้ตังมาเราก็ไปลงทุนเพราะเขามีสมองเขามีโน้ตฮาวเขามีสมอง เขาไปลงทุนเขาจ่ายเราอะค่าป่วยหมื่นหนึ่งเขา ทำเอ่อได้เป็นแสน ดูบริษัทบริการเอ่อบริษัทบริษัทประกันเขาเจ๊งที่ไหน